ครูดีไม่สามารถโกนหนวดได้นะครับ นักเรียน ครูดีไม่สามารถโกนหนวดได้
มันเป็น signature ของเขา โกนไม่ได้ครับผม
ถ้าโกนหนวดนี่โดนเด็กแถวนี้ถ่ายตังค์แน่นอน
เด็กอนุบาลเรียกด่าเลยนะ ดูจานสีครูดีมนะครับ เห็นแล้วจะบอกว่าโอ้โหอีหยังวะอีกอะ
อย่างว่า
อันนี้คือจานสีที่ผมใช้ทำงานจริงๆนะครับผม อันนี้คือสีน้ำ
เนี่ยของครูดีมผมเก็บไว้
อันนี้คือจานสีผมเลยนะครับ ดูสีที่แต้มไปนะครับ นะถ้าไม่แม่นก็เน่าครับ เอาง่ายๆถ้าไม่แม่นก็เน่า มีอยู่สองอย่างนะครับ มันใช้การแตะเอา นี่เป็นสีน้ำนะครับ เทคนิคคือนะครับ ใช้น้ำเปล่า เป็นตัวเชื่อมนะครับ ใช้น้ำเปล่าเป็นตัวทำละลายนะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ เกลี่ยน้ำออกมานะครับ แตะน้ำไล่เฉดอ่อนออกมานะเทคนิคประมาณนี้ คืออย่างเราเอาเหลืองแตะไว้เนี่ยอยากให้เป็นเหลืองอ่อนใช่ไหมแล้วก็แตะน้ำเปล่า แล้วก็ไล่เฉดต่อเพิ่มออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเฉดอ่อนของสีเหลืองเข้ามาโดยใช้น้ำแทนนะครับ ตัวนี้จะใช้น้ำเยอะนะครับ เพราะเป็นสีน้ำนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็นะครับ ลองเซิร์ฟมานะครับ ราคาไม่แพง
เล่นซะใช่ไหม
เล่นสักนะครับ จะได้รู้ว่าสีน้ำมันเป็นยังไง
ยังไม่เคยเล่นก็เล่นซะ
คาบุกิกันนะครับ สีน้ำนะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ธรรมดาเลยเหลืองตัวนี้นะ แต่ว่าครูจะแตะสีน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะครับ เป็นการช่วยทำให้สีเหลืองมันเข้มขึ้นนะฮะ
เหลืองแก่
สมมุติเรามีเรื่องอ่อน เอ้ย เรื่องอ่อน เหลืองอ่อน
<laughs> ภาษาดินภาษาดิน
จะจบแล้ว เป็นภาษาพายก็ใต้เลยกู
เรื่องว่า อะไรเมื่อกี้บอกว่าอะไร
จะบอกเหลืองอ๋อยเหรอ
เหลืองอ่อน
ไม่ ออกตกภาษาบ้าน
ปลูกภาษาบ้านก้อย
เหลืองอ่อน
อ่ะ อันนี้ครูจะเงียบแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครูจะทำงานให้ดูแล้วนะ อันนี้เทคนิคสีน้ำนะครับ
อ่า
ใช้น้ำเปล่าช่วยในการไล่นะครับผม เติมเหลืองเข้าไปนิดนะฮะเพื่อให้สีมัน เข้มขึ้นมานิดนึง เสร็จเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้นะ ดู feel ก่อนนะครับครูดิมอารมณ์ศิลปินอีกแล้ว นี่เราได้ช่วงนี้มาเป็นเหลืองนะครับ อยากให้มันสว่างขึ้นเราดันน้ำขึ้นมาเลย ดันน้ำเปล่าขึ้นมาเลยนะ ครูดันน้ำเปล่าขึ้นมาเลยนะฮะ มันก็จะเป็นสีอ่อนในตัวงานทันทีนะครับ เป็นสีอ่อนทันที น้ำเยอะเกิน แต่งฝั่งนี้หน่อยครับมันจะได้เหมือนกัน เดี๋ยวโดดนะฮะ สีน้ำเล่นไม่ยากนะครับ
กล้องครูดีมสีสด
แต่จะเข้าใจโครงสร้างสีนิดนึงนะฮะ
สีสดมากกล้องครูดีมอ่ะวันหลังเรามายืมไลฟ์สดบ้างนะ
ได้
วันไหนสักงานสีต้องยืมกล้องครูดีมแล้วเนี่ย
โฆษณาเลยขายของเลย Oppo F9 นะครับ
สีสดสวยมากอุ้ยไม่ใช่สีสดอย่างเดียวนะแบบหน้าคนก็สวยอ่ะหน้าเนียนขาวจัง
หน้าสดก็สวย
หน้า
หน้าสด
นะครับ
สดก็สวย
ก็สวย
เกลี่ยผิวได้เนียนกริบ
เสื้อเขาขายโทรศัพท์หน่อยช่วงนี้
<laughs>
อันนี้ก็นะครับหลักๆโทนที่ใช้ก็จะมีนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็เหลืองนะครับ เหลืองมากกว่านี้ก็เป็นน้ำเปล่าแล้วนะครับ เหลืองแต่น้ำเปล่าไล่ขึ้นไปเลยสองเฉดนะครับผมงาน เล่นง่ายๆนะครับผม
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจบงานนี้ต้องซื้อถาดสีให้ครูดีมใหม่ละ ซื้อถาดแบบ professional หน่อยนะ
โอเคจัง
อันนี้ก็ professional นะครับ ถ้าเกิดไม่ pro นี่ทำไม่ได้นะครับ
สีน้ำนี่ยากพอสมควรนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ มันไหลไปเรื่อยจริงๆนะครับ ไหลเลยอ่ะ อย่างครูแตะสีอันนี้เข้มไปก่อนนะครับ ครูจะเอาช่วงนี้อ่อนใช่ไหมแต่ครูจะเอาช่วงนี้อ่อนนะ ครูจะดันเหลืองเข้าไปนิดนึงนะครับดันเหลืองเข้าไปนิดนึง ให้เข้าไปทีนึงก่อนนะครับ ที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของน้ำเปล่าแล้วนะ ดันเพิ่มเข้าไป
ต่อไปก็จะแตะน้ำแล้วนะครับ
แต่น้ำเปล่าเยอะๆเลยนะครับ ดันสีขึ้นไป
สวัสดีแบงค์โนไลแทททูสวัสดีหลุดลอย สวัสดี ครับพี่ครับผมนะครับ สวัสดีใหม่มมุทโร่สวัสดีสิงห์นะสวัสดีทุกท่านนะครับ
เนี่ยอารมณ์จะประมาณนี้นะครับ step เห็นไหมนี่ดันสีอ่อนขึ้นมาทันที ตรงนี้ก็จะเป็นสีเข้มทันที
เมื่อกี้แต่น้ำเปล่าใช่ไหมครับ
แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ
น้ำเปล่าไล่สีเข้มเมื่อกี้ออกไป
ใช่ครับกระจายสีออกไปนะครับแล้วก็มาเติมเก็บนิดนึง
เฟี้ยวฟ้าว
คือมันจะอารมณ์ประมาณนี้นะถ้าเข้าใจ แต่ว่ามันจะไหลไปเรื่อยนะครับ ถ้าคุมไม่อยู่ก็คือต้องทำใจ เน่า
ต้องคุมน้ำด้วยนะ
ต้องคุมน้ำให้อยู่นะครับ ต้องรู้ปริมาณเท่าไหร่เกี่ยวไปมันจะจางประมาณไหนนะครับ หลักๆต้องคำนวณเบื้องต้นนะครับ
สำคัญนะครับสำคัญที่ควบคุมน้ำนะครับ
ควบคุมน้ำนะครับ สีน้ำก็คือต้องใช้น้ำนะครับ เป็นตัวเชื่อม เป็นตัวทำอ่อนนะครับ อันนี้คือโดยรวมนะ
ใช้น้ำยามิกได้ไหมครู <laughs> เปล่า
เดี๋ยว
ผมถาม
ใครทำ
กวนจีน ใช้เลยถ้าตังเหลือใช้เลยใช่ไหม
ใช้เลย ใช้เลยครับผมไม่แนะนำเลย เพราะว่า สงสัยจะละลายดีตัวนี้
น่าจะละลายเม็ดสีดี หยอกนะเมื่อกี้ตลกนะครับเมื่อกี้ตลก
แจ็คปล่อยมุกให้คุณยิ้มเขินเลย
ครูดีมเกือบด่าแล้วเมื่อกี้ ดีนะเป็นครูแซค
ขอดูเลยขอดูชื่อเลย
ครูดีมบอกใครมึงถามวะ
อันนี้ดันสีอ่อนลงมานะครับ
เอาเสียงเพลงหน่อยไหมครู
ได้หมดตรงนี้หน้าแดงแล้ว คุณดีมหน้าเริ่มแดงแล้วนะครับไม่ต้องสืบนะครับ
ขอเสียงเพลงหน่อยนะประกอบการกวาดมือพลิ้วๆของครูดีมนะ
นี่ก็ดันนะครับน้ำตาลเหลืองออกมา ตรงไหนไม่เข้มเราก็แต่งเพิ่มทีหลังได้นะแต่ต้องอาศัยน้ำเปล่าเยอะๆนะครับงานนี้ งานแบบนี้ขาดน้ำเปล่าไม่ได้จริงๆนะ ไม่งั้นไม่เนียนนะสีน้ำ ถ้าเล่นสีเนื้อสีเยอะเกินไปมันไม่ใช่สีน้ำมันเป็นสีวอเตอร์นะครับ อันนี้ต้องมันมีต่างกันนิดนึงนะครับสีวอเตอร์มันจะใช้สีขาวนะครับเป็นทำอ่อน เนื้อสีจะแน่นเนื้อสีจะแน่นนะครับแต่สีน้ำใช้น้ำเป็นตัวทำอ่อนนะครับ ต่างกันนิดเดียวนะครับ แต่ความนวลความ smooth นี่สีน้ำแน่นอนนะครับ ถ้าอยากวัดได้อารมณ์ไหนนะครับเลือกสีให้ใช้ถูกประเภทนะครับใช้ถูกประเภท
โอ้เดี๋ยวครูดีมพา ถาดผู้กันโยกแล้วนะ
โอ้กัน ลื่นเลยผิวเลยนะครับตวัดเอาเลยโอ้มือไปโดนนะครับเกือบเน่านะฮะ อันนี้ปูน้ำตาลไปก่อนนะครับเอาเหลืองเคลือบนะเอาเหลืองเคลือบ เอาเหลืองเคลือบนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเหลืองเข้มนะครับผมมันเป็นแสงเงาด้านลึกนะเป็นแสงเงาด้านลึกนะครับ เยื้องแก้มนะครับ แล้วก็ดันน้ำเปล่าออกมานะครับดันน้ำเปล่าออกมา นี่ก็ดันน้ำเปล่าแตะน้ำเปล่าเข้าไปเรื่อยๆอันนี้กูแตะน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไป จบแล้วนะครับนวลเลย
ดู step ข้อมือนะครับดู step ข้อมือ
แป๊บเดียวเต็มนะครับหนึ่งข้อดีมันคือมันเต็มไปนะครับ มันระบายแล้วมันเต็มไปนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกสีไม้สีอะไรเงี้ยขยี้กันพักนึง
เราก็สดด้วยนะ
สดตัวนี้สดนะครับ
สดจัดประหลัดบอก
จำยี่ห้อไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันจำไม่ได้อีกทีแล้วซื้อมาใช้หลายรอบแล้ว อันนี้ก็ดันเหลืองออกมานะครับดันเหลืองออกมา แล้วตรงปลายมันอ่อนแล้วก็แตะน้ำเปล่าเข้ามานะครับลูบเพิ่ม นี่ก็จะเป็นสีนะครับ น้ำตาล อมเหลืองๆใส่เข้าไปในจุดลึกนะครับของงาน
เวลาเลือกสีให้ตัดกันแล้วดูเนียนตาทำไงครับ
สีตัดกันแล้วเนียนตา
ก็น่าจะคู่สีนี่แหละนะ
แจ้งคู่สีนี่แหละแต่ว่ากระจายสีให้เป็นนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ ต้นแรกนะครับกระจายสี
ก็ เลือกสีให้เนียนตาจริงๆสีที่เนียนตาหมายถึงสี
อ่า
เขาเรียกว่า สีตรงข้ามนะครับสีคู่ตรงข้ามมันเป็นคู่สีนะครับเวลาเราเลือกสีแล้วมันดูเนียนตาดู smooth เนี่ยก็คือสีที่มันอยู่คู่กันแล้วมันจะสวยนะครับแล้วก็ การ กระจายสีให้เป็นนะครับให้เนียน อย่างครูของครูดีมก็จะเน้นกระจายสีเหลืองใช่ไหมครู
ใช่
กระจายสีเหลืองให้เข้าไปอยู่กับทุกจุดนะครับ เอาสีเหลืองมาใส่สีม่วงเอาสีม่วงมาใส่สีเหลืองอย่างนี้นะครับ
สลับกันไป คือกระจายให้มันอยู่ด้วยกันให้ได้ครับผมไม่งั้นมันโดดนะครับ ยังไงก็ได้แต่ว่ามันต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ดังเลย
ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้นี่มันโดดแน่นอนนะครับ มาแล้วมาแล้วคาบุกิ ครับผม
ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ปูไปปูมาเสร็จแล้ววันนี้เสร็จเลยมั้งเนี่ยครู
น่าจะ
สีเหลือง
เสร็จสีเหลือง
เสร็จสีเหลืองแล้วกัน วันนี้เสร็จสีเหลืองมาดูกัน
เพราะว่า ผมมันทำยากต้องรอสีแห้งก่อน
ต้องรอสีเหลืองแห้งก่อนนะครับแล้วเราค่อยจะไปเติมสีดำได้ไม่งั้นเป็นไงครู
ใช่ครับ เน่า
เน่าครับ
เหลืองโดนดำเขียวเลยนะครับเขียวปีเลยนะ ต้องวางแผนดีๆนะครับถ้าทำงานแบบนี้นะ
ต้องรอสีแห้งด้วยนะครับ
ใช่
หนึ่งครับจาน
ขอบคุณครับ
ปะปวิน กดหนึ่ง เอกรัตเอกราช
ถามได้ความรู้ไหมกดหนึ่งแต่ถ้าถามว่ากินเหล้าไหม
กินเหล้าไป
ขอบคุณครับผม 30ท่านเป็นยังไงเป็นยังไง
ขอบคุณ กำลังใจนะครับ
มีแค่3คนครูดีมก็ดีใจแล้วอ่ะนะ
คนเดียวก็ดีใจแล้วผมนะ
คนเดียวพี่กิ๊กกดมาก็ดีใจแล้ว
เป็นกำลังใจให้กันนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ช่วงนี้ต้องช่วยๆกันไปก่อนนะครับมีอะไรช่วยๆกัน
ช่วงนี้หนึ่งกำลังใจก็หนึ่งกำลังใจเหมือนหนึ่งคอมเมนต์นะ
ผมมาให้ความรู้นะครับไม่ได้ ต้องการอะไรนะครับผมขอแค่นะครับให้ทุกคนนะทำงานสักได้คล่องแคล่วนะเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะ
รับลูกค้าได้จริง
แล้วลูกค้าได้จริงนะงานแบบนี้
มีรายได้เข้าครอบครัว
ใช่
เลี้ยงชีพได้
ชีพได้นะ
แค่นั้น
ช่วยกันไปนะครับ
ช่วยกันไป
เรื่องเงินเรื่องทองไว้ที่หลังสำหรับกูไม่ค่อยเดือดร้อนนะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนจะโอนอันนี้อีกรอบนึงเอาไหมเอาเลยครูดีมบอกเอาเลย รีบส่งเลขบัญชีเลย
เยอะ อยากขายเยอะแต่ขายไปแล้วนะไม่ทันแล้วนะครับว่าจะรอไว้ไลฟ์ตอนจบอยู่เลยใจร้อนร้อนเงินนะ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าเปิดเอฟนะ
เรื่อง เงินเรื่องทองไม่เข้าใครออกใครใช่ไหมแต่ออกไปแล้วแล้วก็กว่าจะกลับมา
โอ้ดีมันร้อนทั้งปีอ่ะ
นะครับมีแค่5คนนะคุณดีมดีใจแล้วสุดยอดแล้ว
ดีใจแล้วสุดยอด ไม่ได้กูดนะ
5 คนได้ความรู้กับวันนี้5คนที่แรกคนดูเป็นตัน
ไม่ดูเป็นตัด
ใครที่ไม่ทันนะครับกับแชร์ไว้หน้า Facebook ตัวเองได้นะครับ
เก็บไว้ดูได้นะทฤษฎีนี้นี่คือ
เราก็ดูค่อยๆไลฟ์ค่อยๆดูไปเรื่อยๆว่างก็ดูนะเป็นความรู้นะครับรู้ไว้ใช่ว่าสบาแบกหามนี่
กูใช้จริงนะครับใช้จริงทำจริงนะทฤษฎีนี้ทำอยู่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะ
คำคมของครูแซคเลย
ทฤษฎีที่พูดนะครับทฤษฎีที่พูดคือทำทั้งหมดนะครับ ทั้งงานสักงานวาดครูทำหมดแล้วนะครับ เอาไปใช้ได้หมดจริงๆนะครับ ทุกวันนี้สักนี่แบบไม่ดูรูปแล้วพักหลัง จะอินดี้เกินไปแล้วนะครับ ไปเรื่อยแล้วตามใจฉันแล้ว
ตามใจฉัน
ตามใจฉันแล้วนะครับพักหลังนี้ จะหลุดโลกไปใหญ่แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับคนเราถ้าทำงานมีความเป็นตัวเองนะครับเชื่อในตัวเอง ก็ดีนะงานมีเอกลักษณ์ดี
ใช่
แต่ต้องศึกษา
ศึกษาให้สุด
ให้ถูกต้องก่อนนะครับต้องเอาหลักความถูกต้องมาด้วยนะ คือนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับการพูดครั้งนี้วันนี้อาจจะแบบบางคนที่ยังงงอยู่ก็ นะครับไม่เป็นไรนะครับศึกษาต่อไปครับผมอย่าหยุดนะครับ บางทีคำพูดมัน ไม่ได้ช่วยอะไรมากอยู่ส่วนใหญ่อยู่ที่การกระทำนะครับถ้าพูดแล้วแบบ ได้ยินอย่างเดียวแต่ไม่ไปทำนี่ ก็เหมือนจะไม่ได้อะไรอยู่ดีครับถ้ารักจริงอะไรจริงก็ฝึกวาดฝึกอะไรครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม ส่วนใหญ่ทฤษฎีก็คือทฤษฎีนะครับการกระทำก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราฟังแต่ว่าไม่ทำนี่มันก็ยังไม่เข้าใจแท้จริงนะครับไม่ถ่องแท้นะ เราต้องทำด้วยนะครับแล้วก็ศึกษาไปด้วยนะครับเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเข้าใจเร็วนะครับแล้วก็ รู้ว่าจะใช้งานยังไงอย่างเงี้ยซ้อมไว้เยอะๆนะครับ เผื่อวันนึงมีโอกาสได้ใช้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ฝึกวาดภาพครับผมนะ เดี๋ยวครูเสร็จตรงจุดสีเหลืองนี่ครูก็จะขอนะครับพักก่อนแล้วไม่ไหวเสียงแหบเสียงแห้งนะครับ เดี๋ยวนะครับรอบหน้านะใครที่ มีคำถามอะไรนะครับก็เตรียมคำถามไปได้เลยนะครับครูพร้อมที่จะมาตอบได้24 ชั่วโมงนะครับ ทักมาได้เลยนะครับถ้าครูไม่นอนครูตอบแน่นอน
ถ้าไม่นอนก็จะตอบให้ใช่ไหม
ไม่นอนก็จะตอบให้เลยนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น ช่วยๆกันไปนะครับผมนะ คนไทยด้วยกันนะครับ
ถ้าเกิดจะมาหลังไมค์ก็ได้ไปกินริมสวนอะไรก็ได้
ได้หมดครับหน้าไม้หลังไม้หน้าโรงเรียนก็ได้นะครับแต่หน้าโรงเรียนนี่เหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับ อันนี้ก็คือโดยรวมนะครับเสร็จแล้วนะหน้า อาจจะมี detail เล็กๆน้อยๆพวกตาพวกอะไรอย่างนี้เราก็นะครับไปดูกัน ตอนเสร็จเดี๋ยวครูจะลงอัปเดตให้เป็นรูปจบเนาะรูปนี้อาจจะผ่านตรงๆถ่ายตรงๆไว้ให้สักกันเลยก็ได้นะครับไม่รู้จะไปปิดอะไรแล้วถ่ายไปขนาดนี้แล้ว นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมนะ ยังไงฝากด้วยนะครับ